มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทโปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ
และสำหรับท่านใดที่พลาดหรือตกหล่นข่าวสารไปนะครับผมได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆเอาไว้ใน playlist แล้วนะฮะสามารถกดเข้าไปรับชมย้อนหลังกันได้ทั้งศึกใหญ่และข่าวต่างๆในวงการมวยปล้ำตามลิงก์ที่ปรากฏขึ้นมาตรงมุมจอนี้เลย
เอาละครับในคลิปนี้ก็ได้เวลามาอัปเดตข่าวสารในวงการมวยปล้ำกันเหมือนเดิมนะซึ่งผมก็ดองข่าวไว้เยอะพอสมควรเพราะยังไม่ค่อยมีเวลาวันนี้มาแล้วครับก็จะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันในเรื่องต่างๆมาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับเป็นเรื่องของการสูญเสียนักมวยปล้ำระดับตำนานแห่งวงการเลยนะฮะซุปเปอร์สตาร์บิลลี่เกรแฮมครับเสียชีวิตลงแล้วด้วยวัย เจ็ดสิบเก้า ปีซึ่งเขาคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นนักมวยปล้ำรุ่นบุกเบิกเลยครับตั้งแต่มีชื่อเสียงในยุคประมาณยุค เจ็ดสิบ ยุค แปดสิบ นะฮะก็เป็นที่โด่งดังเลยทีเดียวและเขายังเคยเป็นแชมป์โลกกับสมาคม ดับเบิลยู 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 เอฟ ซึ่งเป็นยุคก่อนจะเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ซะอีกโดยตามลำดับแล้วเนี่ยเขาเป็นแชมป์โลกคนที่เจ็ดของสมาคมนะฮะซึ่งก็เป็นแชมป์โลกที่ส่งต่อมาถึงในปัจจุบันด้วยนอกจากผลงานในฐานะนักมวยปล้ำแล้วครั้งหนึ่งซูเปอร์สตาร์บิลลี่เกรแฮมยังเคยมาทำงานในฐานะเป็นผู้บรรยายด้วยครับซึ่งเขาเนี่ยประสบปัญหาด้านสุขภาพนะฮะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเมื่อเดือนมกราคมปีนี้จนเมื่อถึงเดือนเมษายนครับอาการของเขาก็แย่ลงนะฮะน้ำหนักลดลงไปถึง แปดสิบ ปอนด์แล้วก็ต้องรับการรักษาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องไตหัวใจและปอดในที่สุดครับเกรแฮมก็เสียชีวิตด้วยภาวะติดเชื้อและอวัยวะหลายส่วนเนี่ยล้มเหลวในวัย เจ็ดสิบเก้า ปีนะฮะซึ่งทางเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปณที่นี้ด้วย มีการเปิดตัวออกมาแล้วนะครับสำหรับแบรนด์ใหม่ของ All Elite Wrestling ที่มีชื่อว่า Collision ครับและรายงานนี้มาจาก Fightful Select นะฮะซึ่งได้ระบุว่า Bryan Danielson ครับหนึ่งในนักมวยปล้ำของสมาคมจะมารับหน้าที่เป็นครีเอทีฟหลังฉากให้กับแบรนด์นี้ด้วยซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีนะฮะว่า Bryan Danielson เป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์คนหนึ่งตั้งแต่สมัยที่เขาทำงานให้กับ wwe แล้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยหน้าที่ทีมงานหลังฉากในส่วนนี้ก็มีหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นดีนมาเลนโกคริสโตเฟอร์แดเนียลต่างก็มีบทบาทในส่วนของงานหลังฉากหรือแม้แต่นักมวยปล้ำในค่ายหลายๆคนเนี่ยก็สามารถสร้างบทพูดในเรื่องของตัวเองได้และแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยไบรอันแดเนียลสันดูเหมือนว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่นิดๆหน่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยขยับไปทำงานที่หลังฉากเป็นหน้าที่ใหม่ไปเลยนอกจากเรื่องนี้ครับก็ยังมีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่า Collision เนี่ยมีความเชื่อมโยงไปถึง ซี เอ็ม Punk ครับนักมวยปล้ำที่มีปัญหาอยู่กับสมาคมและเจ้าตัวเนี่ยก็พยายามจะเคลียร์ปัญหาต่างๆในตอนนี้รวมถึงโทนี่ข่านครับก็กำลังพิจารณาโอกาสของเขาอยู่และล่าสุดมีอัปเดตมาว่าเอดสติลครับนักมวยปล้ำที่ก่อเรื่องราวในค่ำคืนของศึก All Out เอดสติลเนี่ยถูกไล่ออกไปแล้วแต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ aew จ้างเขากลับมาใหม่และอาจจะเป็นในฐานะโปรดิวเซอร์ของรายการ Collision ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวของ ซี เอ็ม Punk จึงดูมีน้ำหนักมากขึ้นทันทีเมื่อบอกว่า ซี เอ็ม Punk อาจจะกลับมาในรายการนี้การตัดสินใจทั้งหมดอยู่ที่โทนี่คานครับว่าจะลงตัวอย่างไร มาดูเรื่องราวของ Drew McIntyre กันบ้างนะครับ สัญญาของเขาในตอนนี้เนี่ยจะหมดลงในช่วงปลายปีนี้ครับ ซึ่งที่ผ่านมาเขาก็มีท่าทีว่าไม่อยากจะต่อสัญญากับสมาคมอีกแล้ว แล้วก็มีอัปเดตมาจากจานเดฟแห่ง Wrestling Observer นะฮะ บอกว่าทั้งตัวนักมวยปล้ำและทางสมาคม WWE เองก็รู้ดีว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องการอะไร ตอนนี้เป็นเพียงกรณีของการค่อยๆประนีประนอมและพูดคุยกัน ก็ต้องบอกว่าจริงๆข่าวของแม็กอินไทร์ออกมาในด้านลบซะส่วนใหญ่นะฮะว่าเจ้าตัวไม่ค่อยจะพอใจกับสมาคม จนถึงขั้นที่ว่าเขาตัดสินใจจะไม่ต่อสัญญาแล้วหลังจากจบฉบับนี้ แต่ Wrestling Observer ก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าทางสมาคมเตรียมจะแก้ปัญหาระยะยาวให้ได้อยู่แล้ว และอาจจะมีการกระทำบางอย่างกับสัญญาของแม็กอินไทร์โดยหลักๆแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าแม็กอินไทร์เองต้องการการการันตีนะฮะว่าเขาจะมีโอกาสเป็น main roster ตัวหลักหลังจากการ draft จบลง และส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าเขาอาจจะได้อยู่ในทัวร์นาเมนต์การชิงแชมป์ World Heavyweight เส้นใหม่ล่าสุดด้วย แต่กลับกลายเป็นว่าแม็กอินไทร์เนี่ยโดน draft มาที่ศึก Raw นะฮะ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับทัวร์นาเมนต์การชิงแชมป์รวมถึงการปรากฏตัวด้วย ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างกำลังให้เวลาตัวเองไปคิดทบทวนพิจารณาสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับว่าจะยุติเส้นทางแค่นี้เลยหรือไม่ หรือจะเป็นการทิ้งระยะห่างเพื่อรอวันกลับมาเจรจาพูดคุยหาข้อลงตัวกันให้ได้ในอนาคตอันใกล้ อัปเดตปัญหาของแชมป์แท็กทีมหญิงกันบ้างนะครับ เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นเมื่อแชมป์แท็กทีมคู่ปัจจุบันอย่างลิฟมอร์แกนและลาเกลโรดริเกซเนี่ยประสบปัญหา ซึ่งเป็นฝ่ายของลิฟมอร์แกนนะฮะบาดเจ็บกระทันหันก็เลยต้องสละแชมป์กันไป และจะหาแชมป์แท็กทีมคู่ใหม่ในช่วงปลายเดือนนี้ ซึ่งทั้งสองสาวเนี่ยเพิ่งได้แชมป์มาเพียงแค่ประมาณ หก สัปดาห์เท่านั้นนะฮะ จากการเอาชนะคู่ของเบกกี้ลินช์และทริสตาตัสซึ่งมาปล้ำแทนลิต้าแล้วก็ได้สร้างเนื้อเรื่องต่อไปกับเดอะแมนเบกกี้ลินช์ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอาการบาดเจ็บของลิฟมอร์แกนเกิดขึ้นในศึก smackdown สัปดาห์ก่อนนะฮะซึ่งเป็นการปล้ำเจอกับ Damage Control และเธอก็มีการบาดเจ็บต่อเนื่องมาครับ นั่นทำให้ในศึก Raw เนี่ยตามกำหนดเดิมลิฟมอร์แกนและราเกลโรดริเกซจะต้องป้องกันแชมป์หญิงแท็กทีมกับซอนยาเดวิลและเชลซีกรีนสุดท้ายกลายเป็นว่าราเกลโรดริเกซต้องปล้ำเดี่ยวเจอกับเชลซีกรีนครับและเธอก็เป็นฝ่ายเอาชนะเชลซีกรีนมาได้ อย่างไรก็ตามครับเมื่อมีการประกาศสละแชมป์อย่างเป็นทางการแบบนี้แล้วกำหนดการต่อไปครับก็จะมีปล้ำในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะฮะโดยจะเป็นแมตช์สี่เส้าครับราเกลโรดริเกซเนี่ยจะต้องหาคู่แท็กทีมคนใหม่มานะฮะซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครเหมือนกันจะมาเจอกับทีมของซอนยาเดวิลและเชลซีกรีนทีมของเบลลี่และอิโยสกายและสุดท้ายครับเป็นทีมของ Ronda Rousey และเชนาเบสเลอร์หนักๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูกันไปครับในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ว่าแชมป์แท็กทีมหญิงคู่ใหม่จะตกเป็นของใครและที่น่าสนใจก็คือใครจะมาจับคู่กับราเกลโรดริเกซด้วย เมื่อสักครู่นี้ในรายชื่อนักมวยปล้ำหญิงที่จะมาชิงแชมป์แท็กทีมกันครับมีชื่อของ Ronda Rousey และชนาเบสเลอร์มาเกี่ยวข้องด้วยเป็นหนึ่งในสี่ทีมนะฮะข่าวนี้ต่อเนื่องกันเลยครับจากจานเดฟแห่ง Wrestling Observer ด้วยความที่เป็น Ronda Rousey เนี่ยชื่อนี้ยังไงก็ดูจะมีภาษีดีกว่านักมวยปล้ำคนอื่นๆครับเพราะว่าเธอก็เป็นถึงตัวท็อปอดีตแชมป์โลกมาแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับจารย์เดฟเนี่ยบอกว่ายังไม่ถึงเวลาของ Ronda Rousey นะ จริงๆแล้ว Ronda Rousey ควรจะได้แชมป์แท็กทีมตั้งแต่ในศึก WrestleMania แล้วด้วยซ้ำ แต่ด้วยแผนการที่เปลี่ยนไปครับ เพราะว่าเจ้าตัวมีการบาดเจ็บ ก็เลยไม่ได้รวมอยู่ในการชิงแชมป์ จนถึงบัดนี้ครับ Ronda Rousey ก็ยังไม่พร้อมอยู่ดีนะฮะ ถึงแม้ว่าจะถูกใส่ชื่อเข้ามาแล้วก็ตาม แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเธอจะเป็นผู้ชนะ และ Ronda Rousey อาจจะหายจากหน้าจอไปสักพักใหญ่ๆครับ โดยไม่ได้มีกำหนดนะฮะว่าจะหายไปนานเท่าไหร่ แต่ก็เชื่อว่าเธอยังต้องการเวลาพักผ่อนต่อไปอีกทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปตามข่าวนี้จริงหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆคือสี่เศร้าเนี่ยประกาศออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปครับในการชิงแชมป์หญิงแท็กทีม ปิดท้ายกันที่เรื่องราวศึกใหญ่ Night of Champions นะ ซึ่งตอนนี้ได้มีประกาศออกมาหลายคู่แล้วครับที่เป็น Booking อย่างเป็นทางการนะฮะ โดยจะมีอัปเดตคือเบียงก้าเบแลครับป้องกันแชมป์หญิงฝั่ง Raw กับอาสึกะ กุนเทอร์ครับป้องกันแชมป์อินเตอร์กับมุสฟาลี เควินโอเว่นและเซมิเซนครับป้องกันแชมป์แท็กทีมกับโรมันเลนและโซโลซิกัว โคดี้โรสเจอกับบร็อกเลสเนอร์ และการหาแชมป์ World Heavyweight ของสมาคมนะฮะ เซธโรลินเจอกับ เอ เจ Styles ในทัวร์นาเมนต์รอบสุดท้ายทีนี้ครับพอมาดูหลายๆคู่เนี่ยถือว่าเข้มๆทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ WWE อาจจะหนักใจกับเรื่องนี้ในการจัดให้เป็น Main Event ว่าจะให้คู่ไหนเป็นคู่เอกดี แต่หลายฝ่ายครับก็ยังมองไปถึงการปล้ำของเซธโรลินเจอกับ เอ เจ Styles เพราะว่า Night of Champions ความสำคัญก็ต้องเป็นการหาแชมป์ World Heavyweight คนแรก ซึ่งจริงๆแชมป์นี้ถือว่าเป็นแชมป์ใหม่นะฮะ ไม่ได้เกี่ยวข้องไปถึง World Heavyweight เส้นเก่า นี่ถือว่าใหม่แกะกล่องเลยถึงจะเป็นชื่อเดียวกันก็ตาม ทั้งหมดทั้งมวลก็ใกล้เข้ามาแล้วนะฮะ ก็ต้องรอดูกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะฮะ ตามเวลาท้องถิ่นของซาอุดิอาระเบีย ก็รอติดตามรับชมกันได้ผ่านทาง WWE Network เลย ส่วนช่วงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมาทยอยอัปเดตข่าวกันเรื่อยๆนะฮะ ผมยังคงติดภารกิจอยู่มากมายพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวจะหาเวลาว่างมาถ้าสามารถทำได้นะฮะ ก็จะเอามาอัปเดตข่าวเล็กๆน้อยๆแบบนี้ รวมถึงรอดูครับในศึก Night of Champions น่าจะทำคลิปสรุปผลให้ได้ชมกันเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ